ผม ชื่อวินเซนต์เอแบล็ก วงเล็บทู เป็นชาวอเมริกัน อายุหกสิบหนึ่งปี ผมได้เข้าวัดมาปฏิบัติธรรม ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว ผมชอบนั่งสมาธิ และศึกษาพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำและคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่งผมสนใจมาก และก็อยากศึกษาแนวทางปฏิบัติเหมือนอย่างท่าน แม้จะมีภารกิจมาก แต่ผมก็พยายามหาเวลามาปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะในช่วงถ่ายทอดเสียงเวลาธรรมกายวันอาทิตย์อยู่เป็นประจำ ซึ่งตรงกับเวลาท้องถิ่นคือ วันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันบูชาข้าวพระ <laughs> จะไม่ขาดเลยโอ้บูชาข้าวพระไม่เคยขาดเลยนะ
สาธุ
ผมได้มาช่วยกวาดเก็บใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วง และในฤดูหนาวหิมะลงหนักก็จะมาศูนย์ โอ้ดีจัง เพื่อเอาอาหารและของจำเป็นที่ต้องใช้ในยามนั้นมาถวายพระ แล้วก็เป็นเจ้าภาพภัตตาหารพระทุกวันศุกร์ด้วยครับ
โอสาธุ
บุญใหญ่ๆที่ผมได้ทำได้แก่บุญกฐินปีสี่ห้า บุญสร้างพระถวายพระสังฆาธิการ รวมทั้งเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคี บุญหล่อทองรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเวอร์จิเนียและกฐินสี่หก ผมมีปัญหาสุขภาพคือเป็นโรคปวดหลัง ทำให้นั่งนานๆไม่ค่อยจะได้ บางครั้งพระอาจารย์ก็จะชวนยืนคุยแทน เมื่อท่านเห็นผมปวดหลังมากๆคุณพ่อของผมชื่อ วินเซนต์เอแบล็ก คุณพ่อเกิดที่รัฐเพนซิลเวเนีย พอจบการศึกษา ก็ได้เข้ารับราชการทหารสังกัด กองทัพอากาศ สหรัฐอเมริกา ปกติแล้ว คุณพ่อเป็นคนใจดีขี้อายไม่ชอบความรุนแรงหรือรังแกใคร ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง คุณพ่อเป็นทหาร ซึ่งขับเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ของฝ่ายสัมพันธมิตร ไปทิ้งระเบิดในประเทศฝ่ายอักษะ ไปบริจาคระเบิดที่นั่น
ครับ
หลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบแล้ว คุณพ่อก็ได้กลับมาเป็นครูอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์
ครับ
แล้วกลับมาประจำการในกองทัพอากาศอีกครั้ง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พุทธศักราช สองห้าหนึ่งหนึ่ง ก่อนเกษียณเพียงหนึ่งปี คุณพ่อล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์ และตาบอด เพราะสมองส่วนด้านหลังตานั้นไม่ได้ทำงาน รู้สึกตัวเพียงบางส่วน ต่อมาแม้อาการดีขึ้นบ้าง แต่คุณพ่อก็ไม่ได้รับอนุญาตให้บินอีกเลย
ครับ
หลังเกษียณ คุณพ่อก็กลับมาเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ต่ออีกยี่สิบปี
โอ้
ขนาดมองไม่ค่อยชัดเนี่ยนะ
โอ้
จะมาเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ต่ออีกยี่สิบปี
ครับ
จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังจากนั้นสภาพจิตใจของคุณพ่อได้ถดถอยลงตามลำดับ
ครับ
จนต้องเข้ารับการบำบัดที่สถาบันรักษาสุขภาพ
โอ
ตั้ง้แต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา
ครับ
และคุณพ่อก็จำใครไม่ได้ และแทบไม่พูดกับใครเลย ได้แต่นอนอย่างเดียว
ครับ
ในช่วงที่ผมเองยังเด็กอยู่นั้น เคยเห็นคุณพ่อดื่มเหล้าสก๊อตหรือเบียร์เป็นครั้งคราว
ครับ
และต่อมาเมื่อน้องชายของผมเสียชีวิตเมื่อปี สองห้าหนึ่งเจ็ด คุณพ่อก็ดื่มมากขึ้น
โอ้
เราก็ไม่สนใจที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป
ครับ
พี่สาวเพียงคนเดียวของคุณพ่อผมคือคุณป้ามิเนวาแบล็ก แมสอินคัพ คุณป้าได้เข้าทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ในกองทัพบกของรัฐแมริแลนด์ ซึ่งเป็นรัฐที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลก ทั้งคุณป้าและคุณพ่อ
ครับ
สมัยเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนระดับเกรด เอ
โอ้
และได้รับการเลื่อนชั้นจากการเรียนข้ามเกรดห้าไปเลย
โอ้
คุณป้าเป็นคนใจบุญและชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นประจำ ปกติคุณป้านะเป็นคนที่มีสุขภาพดี แต่ตอนนี้คุณป้าป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม และเดินไม่ได้ คุณป้าไม่เคยสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าเลย ผมเองมีความรักและผูกพันกับคุณป้ามากยิ่งกว่าคุณแม่ผมเสียอีก ผมไปเยี่ยมคุณป้าอยู่เป็นประจำ คุณป้ามักจะพูดอยู่เรื่อยๆว่าอยากตาย จึงทำให้ผมไม่สบายใจเลย ปี สองห้าสี่สาม คุณป้าได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่สถานพักฟื้นคนชรา จนกระทั่งปัจจุบันนี้ คุณป้ายังจำผมได้บ้าง โดยจะเข้าใจว่าผมคือคุณพ่อของผม
ครับ
เพราะท่านอายุเก้าสิบกว่าแล้วตอนนี้
ครับโอ้
ยังอยู่นะ
โอ้
คุณพ่อก็แปดสิบกว่า คุณแม่ของผมชื่อรูธ เอเวอลินแบล็ก เกิดปีสองสี่หกสอง ทางใต้ของอเมริกา ซึ่งเป็นสังคมที่มีความหยิ่งถือตัว และมีอคติต่อชาวเอเชีย
ครับ
หรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คนผิวขาวหรือคริสเตียน คุณแม่เป็นคนสวย ชอบเที่ยวเตร่ และดื่มเบียร์เป็นประจำจนกระทั่งเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง
โอ้
เป็นไงสุราเมลัยดีไหม
ไม่ดีครับ
นี่เห็นไหมเรื้อรังเลย แต่แรกก็ดริ้ง
ครับ
เพื่อเข้าสังคม
ครับ
นักเข้าก็ติด มักจะร้องไห้และมีอารมณ์ขุ่นมัวอยู่บ่อยๆแม่เข้ากับหมู่ญาติไม่ค่อยจะได้ เพราะแม่นะมักจะโมโห กระทั่งเคยไล่แขกออกจากบ้านก็มี ผมเองก็ไม่ค่อยจะชอบท่านเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยจะได้ใกล้ชิดกับท่าน ว่าตอนผมยังเด็กผมต้องคิดอยู่เสมอว่าอยากโตไวๆจะได้ออกจากบ้านไปจากแม่สักที
โอ้
But แต่ในช่วงบั้นปลายชีวิต คุณแม่ได้เริ่มมีความสนใจพระพุทธศาสนา
อ๋อ
เริ่มเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
และการเกิดใหม่ แม่เริ่มแสวงหาบางสิ่งบางอย่าง นอกเหนือจากความรู้ในศาสนาคริสต์
ครับ
เห็นไหมหาความรู้เพิ่มเติมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
และไม่ควรจะ มีเส้นรอบวงให้กับตัวของเราเอง ว่าเราเกิดในครอบครัวนี้ที่มีความเชื่ออย่างนี้แล้ว ว่าหมดสิทธิ์ ที่จะไปศึกษาความรู้ เรื่องราวของชีวิตเพิ่มเติม หรือเรื่องราวความจริงของชีวิต เราควรจะต้องตัดเส้นรอบวงออก แล้วก็ออกไปเลย เราไม่ได้อยู่ในคอก เพราะนั้นที่เขาใช้คำว่านอกคอกได้ถูก
ครับ
คือเป็นคนที่ มีความคิดที่กว้างไกล
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คุณแม่ได้รับการผ่าตัดบายพาส เส้นเลือดหัวใจ ซึ่งท่านหวังว่าหลังจากผ่าตัดแล้วร่างกายจะแข็งแรงขึ้น
ครับ
จะได้ดูแลคุณพ่อผู้ที่มีปัญหาทางสมองได้เป็นอย่างดี แต่ทว่าหลังการผ่าตัด คุณแม่ก็กลับไม่ได้สติอีกเลย แล้วก็ต่อมาก็เสียชีวิต
โอ้
พอมาศึกษาได้ช่วงสั้นๆในบั้นปลายกันนั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ใครยังแข็งแรงอยู่รีบศึกษานะ
ครับ
น้องชายของผมชื่อ เชสเตอร์แบล็กเกิดปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเมื่ออายุเพียง ยี่สิบหก ปี ซึ่งอยู่ในช่วงจังหวะที่กำลังจะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยทางการแพทย์
ครับ
น้องอยากเป็นแพทย์ เพราะจะได้ช่วยเหลือคนยากจน ไม่ได้คิดว่าจะรวย
ครับ
น้องชายไม่ชอบดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ คำถามของผมก็คือ ทำไมคุณพ่อและคุณป้า จึงป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมในวัยชรา
ครับ
ทั้งๆที่คุณพ่อและคุณป้าของผมล้วน และแต่เคยมีความรู้ความสามารถในด้านคณิตศาสตร์
ครับ
อย่าว่าแต่คณิตศาสตร์เลย ศาสตร์อะไรกันแล้วแต่เนี่ย มีสิทธิ์สมองเสื่อมได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
แล้วผมจะช่วยทั้งนั้นสอนให้หายได้อย่างไรบ้างครับ การที่คุณพ่อของผมทำหน้าที่เป็นทหารเพื่อประเทศชาติ ได้ขับเครื่องบินไปทิ้งระเบิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จะส่งผลให้คุณพ่อของผมเป็นอย่างไรในอนาคต และมีบุญใดที่จะแก้ไขกรรมนี้ได้ครับ
ครับ
ทำไมผมจึงรู้สึกอบอุ่นและรักคุณป้ามิเนว่ามาก ซึ่งตรงข้ามกับคุณแม่ของผมซึ่งแทบจะไม่ค่อยได้พูดกันเลย
ครับ
ทำไมผมยังมีความรู้สึกเช่นนั้นกับคุณป้าและคุณแม่
ครับ
ทำไมคุณแม่ของผมจึงเป็นคนขี้โมโหมักโกรธตลอดชีวิตของท่านทำไมน้องชายต้องมาเสียชีวิต ในวัยยังหนุ่ม
ครับ
ทั้งๆที่น้องคนนี้เป็นคนดีมาก มีแต่จิตปรารถนาที่จะช่วยผู้อื่นเห็นไหมคำถามอย่างนี้เนี่ยมีอยู่ทุกครอบครัวเลยเชื่อไหม
ครับ
มันหาคำตอบที่ไหนไม่ได้เลย ถ้าไปหาแพทย์แพทย์ก็จะตอบอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าไปหาเพื่อนเพื่อนก็ตอบอีกอย่าง
ครับ
ถ้าไปหาผีผีก็ตอบอีกเรื่อง
ครับ
มันก็ไปกันคนละทิศคนละทางเนี่ย
ครับ
ถ้าไปหาพระก็ อีกอย่างหนึ่งแล้วแต่
ครับ
จะผีจะพระ จะเพื่อนจะแพทย์หรือจะพวกอะไรกันแล้วแต่ ทั้งคุณแม่และน้องชายอยู่ในภพภูมิไหน นี่ไม่มีสถาบันไหน
ครับ
ตอบได้นอกจากพุทธศาสนา
ครับ
เอาไปเชื่อไปถามดูเถอะ
ครับ
ลองดูก็ได้
ครับ
รับบุญที่ผมอุทิศไปให้ได้หรือไม่
ครับ
และตอนนี้พวกเขาต้องการบุญอะไรมากที่สุดครับ
ฮะ
เพราะว่าถูกแนะนำว่า ตายแล้วไปสวรรค์เนี่ยไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ จงกินจงดื่มจงเที่ยวจงเล่นการพนัน เมื่อไปสวรรค์แล้วจะเหลือที่นั่งไว้สำหรับ ให้ขึ้นมาเล่นการพนันด้วยกัน ไอจะเหลือที่ไว้ให้อยู่หนึ่งที่นั่ง
ครับ
เพื่อจะได้มาเล่นการพนันต่อ
ครับ
มีความคิดอย่างนี้นะ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ทำไมผมจึงเป็นโรคปวดหลังและทำอย่างไรจึงจะหาย ทำไมผมจึงรู้สึกผูกพันกับหมู่คณะวัดพระธรรมกายมาก ผมรู้สึกรับเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับคำสอนธรรมะได้มากเพราะเรื่องกิจกรรมทั้งๆที่ผมก็ไม่ใช่เป็นชาวพุทธ
ครับ
ไม่ได้เป็นคนไทย ผมจะต้องทำหน้าที่อย่างไรต่อไปครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นพุทธด้วยใจ ไม่ใช่พุทธในทะเบียน
ครับ
พุทธในทะเบียนเนี่ยเยอะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้หรอก นี่เป็นพุทธด้วยใจ ไม่ใช่พุทธในทะเบียน เห็นไหมทำไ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 มทั้งนั้นเลย ทำไมทำไม
ครับ
เห็นไหม นี่แหละต้องฝันในฝัน
ครับ
ตั้งหลับตาแล้วก็ฝันไปเป็นโตเป็นตะ แล้วก็เอามาเมากันสู่กันฟัง คุยนั่นคุยนี่
ครับ
พอเพลินๆให้สบายอกสบายใจก่อนนั่งธรรมะ เพราะนี่คือ concept ของ โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา
ครับ
เพราะนั้นจะไป เอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ถ้าหากว่าพอมีคติธรรมบ้าง เป็นข้อคิดสะกิดใจก็เอาไว้ติดขาติดแข้ง
ครับ
ไม่ต้องก็ถึงก็ใส่บาแบกหามกันนะจ๊ะ
ครับ
เพราะนั้นก็ฟังพอเพลินๆเพลินไหม
เพลินครับ
อืม คุณพ่อป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมเป็นอัมพฤกษ์ และดวงตาก็แทบจะมองไม่เห็นเพราะ กรรมปัจจุบันและกรรมในอดีต
ครับ
กรรมปัจจุบันก็คือ การที่คุณพ่อ ออกรบ แล้วก็ทำให้ คนเสียชีวิต พิการ บาดเจ็บก็มี พลัดพรากกันก็มี เพราะท่านเป็นทหาร
ครับ
แม้ต้องทำตามคำสั่งก็ตาม มันก็มีผลทั้งสิ้นนั่นแหละ
ครับ
มีผลนะลูกนะ
ครับ
มันมีผล ประกอบกับกรรมผิดศีลมุสาในอดีตชาติ
อ๋อ
ข้อที่สี่เนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องคำพูด เรื่องก็มีอยู่ว่า ในชาตินั้นท่านมีอาชีพค้าขาย
ครับ
ขายของแบบพ่อค้านะหลายๆอย่าง ทำให้ท่านต้องโกหกบ่อยๆเช่น
อ๋อ
เวลาคนมาซื้อของ ของไม่มีราคาก็บอกว่ามี
ครับ
อะไรอย่างนี้ ต้นทุน ต่ำก็บอกว่าต้นทุนสูง
ครับ
หรือของไม่ค่อยมีค่ามาก็บอกโอ้ค่ามาก แล้วก็บางทีก็อ้างว่ามีคนโน้นคนนี้สนใจจะซื้อ
ครับ
แต่ไม่ยอมขาย เพราะให้ราคายังไม่ถูกใจ
ครับ
ทั้งๆที่ไม่มีใครมาซื้อเลย
ครับ
คือมีนิยายอะไรต่างๆที่ จะทำให้ของดูมีราคาสูง
ครับ
ๆอย่างนี้เขาเรียกว่ามุสาคือไม่จริงบอกว่าจริง ไม่ใช่บอกว่าใช่แต่ถ้าไม่บอกนี่ไม่ได้โกหกนะ
ครับ
บางคนไม่เข้าใจผิด ว่าโอ้ เราไม่ได้บอกคือโกหกไม่ใช่ ไม่ได้บอกต่างหาก แต่ถ้าบอกของอย่างหนึ่งยัง แมวบอกว่าเป็นเสืออย่างเงี้ย แต่ว่าตัวมันเล็กกว่าก็เรียกลูกเสืออะไรเงี้ย อะไรไม่หน้าตาอย่างเงี้ยมองพันใหม่อะไรเงี้ยคือมีทางออกไง มันพันใหม่ <laughs> นี่โอ้โหเมื่อวานนี้นะมีคนก็มาเจอมาซื้อลูกเสือตัวนี้นะ
ครับ
ให้ราคาตั้งล้านเหรียญ
โอ้
แต่เอาอยู่มาแล้วเนี่ย ให้ลดลงเหลือเก้าแสนเหรียญ ทั้งนั้นไม่มีใครมาซื้อเลย
ครับ
แล้วแมวตัวนี้จริงๆราคาแค่หมื่นเหรียญสมมติเนี่ย คุณป้าก็เคยเกิดเป็นพี่สาวในชาตินั้นแหละ
ครับ
ก็เป็นพี่สาวของพ่อแหละ
อ๋อ
ตอนที่พ่อเป็นพ่อค้าเนี่ย
ครับ
และชาตินี้ก็มาเป็นพี่สาวอีก ชาตินั้นก็ช่วยกันขายของ
โอ้โห
ทั้งสองคนมีความชำนาญในการคิดตัวเลขมากทีเดียว เรื่องคณิตศาสตร์ในเรื่องตัวเลขเก่ง
ครับ
คิดเรื่องราคาของต้นทุนกำไรนะเก่งมาก
โอ้
แล้วก็ขายของเก่ง
ครับ
แต่เวลาขายของก็ต้องมุสาเหมือนกัน
ครับ
ของถูกก็บอกว่าแพง ของไม่ดีก็บอกว่าดี ของมาจากที่ไกลๆก็บอกว่ามาจากที่ไกล ทำในเมืองไทยก็บอกว่าทำอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย Thailand made Italian made งี้หรือชาตินั้น made ที่จริงก็ไม่ต้อง made in ใช่ไหม
ครับ
อะไรอย่างนั้นแต่ว่าบอกเป็นโค้ด อะไรล่ะ ชาตินั้น made
ครับ
แต่ทำในไทยอยู่นี่
ครับ
นี่สมมติสมมติจะฟัง
ครับ
เป็นต้น ทำอย่างนี้เนี่ยเป็นประจำเลย ถูกบอกแพง กำไรบอกขาดทุนไม่ดีบอกว่าดีของใกล้ก็บอกมาจากที่ไกล
ครับ
กรรมนี้ก็เลยทำให้มาเป็นโรคสมองเสื่อม
โอ้
เพราะเศษกรรมมุสานั่นเอง
ครับ
เห็นไหมเราจะเห็นว่าหลากหลายมาทางสุราเมลัยก็มี
ครับ
มาทางมุสาก็มี
ครับ
มาจากหลายๆทางทีเดียว
ครับ
ถ้าใกล้จะละโลกคือก็ถามมาแล้วคุณพ่อเป็นอาหารอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แล้วอนาคตจะเป็นยังไง ก็ต้องมาดูหลักวิชาละถ้าใกล้จะละโลก ใจผ่องใสหรือเศร้าหมอง ขึ้นอยู่กับกรรมนิมิตคือภาพบุญหรือบาปมาปรากฏให้เห็นในตอนนั้น
ครับ
ถ้าภาพบุญมาปรากฏให้เห็นใจก็จะใสตายก็ไปดี
ครับ
ถ้าภาพบาปมาให้เห็นใจก็หมองตายก็ไปไม่ดีนี่หลักวิชาเป็นอย่างนี้ตอนนี้ท่านยังไม่ตายนะ
ครับ
ต้องไปดูตอนนั้นก่อน
ครับ
ดังนั้นลูกก็จะต้องทำบุญให้มากๆแล้วก็อธิษฐานไปให้ท่านเรื่อยๆบุญก็จะได้ช่องช่วย ซึ่งตอนนี้ท่านรับรู้อะไรไม่ได้เนี่ย
ครับ
ในตอนใกล้จะละโลกภาพบุญก็จะได้ไปปรากฏให้ท่านได้เห็นใจท่านก็จะได้ใสและก็ไปดี
ครับ
หรือถ้าเกิดว่ามันหมอง บุญนี้ก็ไปคอยอยู่ในยมโลกก็จะช่วยประคองให้ท่านเนี่ยไม่ต้องไปมหานรก
ครับ
เพราะตอนนี้กายมนุษย์ท่านรับรู้อะไรได้ยาก เนื่องจากโรคสมองเสื่อม
ครับ
แต่ลูกก็ยังต้องทำบุญไปเรื่อยๆ
ครับ
อธิษฐานจิตไป บุญจะได้ช่องสักจังหวะหนึ่ง แล้วก็จะพลิกผันขึ้นมาเลย ที่ลูกรู้สึกรักคุณป้าและรู้สึกอบอุ่นเพราะในปัจจุบันนี้นะ คุณป้านะเป็นคนใจดี จิตใจงาม พูดก็เพราะจึงน่าเข้าใกล้
ครับ
แล้วก็เลยมีความผูกพันกับท่าน แต่ส่วนคุณแม่นะท่านดุ ท่านพูดไม่เพราะ ลูกจึงไม่อยากเข้าใกล้ท่าน อีกประการหนึ่งในอดีตลูกก็เคยเกิดเป็นลูกของคุณป้ามาหลายชาติจ้ะ
โอ้
มันก็มีความผูกพันทั้งอดีตและก็ในปัจจุบัน
ครับ
ปัจจุบันท่านเป็นคนดีน่าเข้าใกล้
ครับ
ที่คุณแม่เนี่ยมีนิสัยมักโกรธขี้โมโหง่าย ดุนั่นนะ เพราะท่านติดนิสัยเก่ามาจากในอดีต ก่อนที่ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
ท่านเคยเกิดเป็น
ยักษ์ ยักษ์
นางนาค
อ๋อ
แต่ไม่ใช่นางนาคพระโขนงเนอะ
นานนะ
มานวิกาน่ะ
อ๋อ
นางนาค พญานาคผู้หญิงเนี่ย
ครับ
พันธุ์ที่ดุ
โอ้
นาคผู้หญิงกับนาคผู้ชาย ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
เวลาคู่กันอยู่เนี่ย ไม่เหมือนกันนะ พันธุ์นี้ดุ และมักโกรธ
ครับ
แล้วก่อนที่จะมาเป็นนาคเนี่ยท่านก็เคยเกิดเป็นผู้หญิงสวย
อ๋อ
แต่ดุ
ครับ
สวยแต่เจ็บดุ คือดูห่างๆสวย
ครับ
แต่พอเข้าใกล้แล้วดุ เจ็บทีเดียวแหละ เพราะดุนี่แหละตายแล้วเลยเกิดเป็นนาค
อ๋อ
มักโกรธขี้โมโหไหนไหน ใครใครเป็นงี้มั่ง
ลืมไปแล้วครับ
ที่เกิดมาสวยเพราะมีอยู่ชาติหนึ่ง ท่านเกิด เป็นผู้หญิง
ครับ
ได้เอาดอกไม้นี่แหละ ไปไหว้พระเจดีย์
โอ้
ในพระพุทธศาสนา
ครับ
ท่านเคยเกิด เป็นชาวพุทธในทะเบียน
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นพุทธด้วยใจ เหมือนชาวพุทธเราปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
แต่ก็เอาดอกไม้เนี่ยไปไหว้พระเจดีย์แต่ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรนะ
อ๋อ
เห็นเขาไหว้ก็ไหว้ตามเขา
ครับ
เขาเขาก็ไหว้
ครับ
เอาดอกไม้ไปวางไว้แล้วก็ไหว้ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรแค่นี้
ฮะ
เห็นไหม
ครับ
เมื่อไม่ได้อธิษฐานล้อมคอกชาตินี้จึงไม่ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนา
ครับ
แต่บุญที่ทำเอาไว้ มันก็มีบุญนะเห็นไหม ทุกอย่างมีวิบากนั่นก็มีเชื้อสาย ในบั้นปลายจึงสนใจพระพุทธศาสนา
ครับ
เห็นไหมยังพอมีเชื้อสาย แค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าไหว้และอธิษฐานไม่ต้องแรงกันแล้วนี้
ครับ
ตายแล้วก็กลับไปเป็นนางนาคอีก เหมือนเดิม
อ๋อ
เพราะ มักโกรธ
ครับ
ที่จริงเนี่ยท่านดื่มมากนะ
ครับ
ควรจะไปมหานรก แต่กรรมสุราเนี่ยยังไม่ส่งผล
ครับ
เห็นไหมเรื่องกรรมเนี่ยมันซับซ้อนเพราะ บุญที่เอาดอกไม้ไปบูชาเจดีย์ยังคุ้มอยู่
โอ้
เห็นไหม ไหว้พระเจดีย์นี่ไม่ธรรมดา
ครับ
บางทีพระเจดีย์บรรจุอยู่องค์เดียวกันนั่นเอง
ครับ
ถ้าบรรจุเป็นล้านองค์นี่
โอ้
ไม่ต้องแรงกันแล้วนี่
ก็
อืม อืม บุญนี้ยังคุ้มอยู่ กรรมสุรายังไม่ส่งผล คือเจาะเข้ามาไม่ถึงเพราะบุญอันนี้หุ้มไว้
ครับ
เจาะเข้าไม่ถึง เข้าใจว่าจ๊ะ
เข้าใจครับ
ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ จึงมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมคือมีวิมานที่มีรัศมีสว่างขึ้น สวยขึ้นกว่าเดิม มีสมบัติทิพย์มากขึ้น ตอนนี้ก็ต้องการทุกบุญที่ลูกทำแล้วอุทิศไปให้ โดยเฉพาะบุญกฐินสี่หกจ้า
สาธุ
น้องชายตายอายุยี่สิบหกปีด้วยโรคหัวใจ เพราะกรรมในอดีต น้องชายเกิดเป็นทหาร และก็ ฆ่าคนเอาไว้มากตอนวัยหนุ่ม กรรมตามทันคือมาตามมาทันพอดีเลย ก็เลยมาตัดรอน ทำให้เสียชีวิตเห็นไหมทันตอนไหนแล้วก็ ทันทีเลยไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ตายแล้วก็วนเวียนอยู่ที่บ้านระยะหนึ่ง แล้วกรรมก็ทำให้เจ้าหน้าที่ ชี้ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์
อ๋อ
ตอนนี้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ชายแล้วอยู่ในวัยเกือบจะยี่สิบแล้วจ้ะ
อ๋อ
ยังรับบุญไม่ได้
ครับ
แต่ก็ให้ทำบุญไปให้เรื่อยๆสักวันบุญก็จะได้ช่องช่วยให้ดีขึ้น
ครับ
ที่ลูกเป็นโรคปวดหลังก็เพราะ กรรมในอดีตเคยเกิดเป็นเศรษฐี
ครับ
นี่เศรษฐีเก่านะ
ครับ
แล้วก็เฆี่ยนตีทาส
อ๋อ
ทำโทษทาสโดยใช้ไม้พลอง
โอ้โห
ไม้กระบองไม้พลอง ยาวๆคือจับทาสนอนคว่ำ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ฟาดไปที่ข้างหลังของทาส
โอ้
ทำข้างหลังเดาะเจ็บปวดมากทีเดียวทุกข์ทรมานมาก
ครับ
เพราะว่าทาสคนนั้นไปขโมย ผลไม้ในไร่เอาไปขายแล้วเอาไปกิน
อ๋อ
ก็เลยโมโห
ครับ
ก็ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ทาสคนนั้นนะลูกนะ
ครับ
หนักก็จะได้เบา เบาก็จะได้หายถ้าตายเราก็ไปดี
ครับ
แต่ไอ้โรคนี้นี่ หายยากเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ก็อย่าเพิ่งไปวิตกกังวล ทำบุญไปเรื่อยๆหนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหายตายก็จะไปดี
ครับ
ทำไมถึงผูกพันกับหมู่คณะมาก ที่ผูกพันกับหมู่คณะเพราะ เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติ
ครับ
โดยทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรชักชวนคนมาสร้างบารมี
อ๋อ
ชาตินี้ก็จะต้องทำหน้าที่ กัลยาณมิตร อย่างนี้ต่อไปอีกจ้า
ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นพุทธิใจ ไม่ใช่ในทะเบียน
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย